อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ เซต Emblem นะครับคือเกม Mobile Legends เนี่ยครับจะมีเซต Emblem หลายแบบนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังทีละอันเลยครับเซต Emblem กายภาพนะครับเซต Emblem เวทนะครับเซต Emblem tank นะครับเซต Emblem jungle นะครับเซต Emblem กายภาพเซต Emblem อ่านักฆ่าเวทนะครับแล้วก็เซต Emblem อ่าต่อสู้นะครับแล้วอันล่างก็เป็นเซต Emblem roamer นะครับ ซึ่ง มีหลายคนถามว่าพี่แล้วผมจะใช้เซต Emblem ไหนดีผมเล่นตัวนี้ผมจะใช้อ่าใช้เซต Emblem ไหนดีซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะมีสองสายคือสายกายภาพสายโจมตีกายภาพกับสายโจมตีเวทนะครับแล้วก็มีแท้งแล้วก็มี มี roamer ใช่ไหมแต่แท้งกับ roamer เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับนักเวทก็ได้ครับ roamer ก็ใช้กับนักเวทก็ได้เหมือนกันครับแท้งทำไมนักเวทใช้แท้งได้เพราะว่านักเวทหลายตัวก็เป็นแท้งครับอย่างโลลิต้านะครับโลลิต้าก็เป็นนักเวทนะครับถ้าไปดูอ่า status หรือไปดู อ่า skill ที่เขาใช้นะครับเป็นการบวกการโจมตีเวททั้งนั้นเลยซึ่งโลลิต้าก็ออกเซต Emblem tank ได้ครับเรามาดูคุณสมบัติของเซต Emblem tank แต่ละอันนะครับเซต Emblem tank แต่ละอันต้องบอกว่าเซต Emblem แต่ละอันสิก็มาดูที่เซต Emblem อันแรกเลยครับกายภาพนะครับเซต Emblem กายภาพเนี่ยหลักๆเขาก็จะเน้นบวกที่โจมตีกายภาพนะครับเกราะนะครับเขาก็จะมีบอกอยู่เนี่ยแล้วก็โอกาส critical นะครับ เอช พี แล้วก็ speed โจมตีนะครับซึ่ง มันจะมีบอกตรงนี้ครับเวลาเรากดดูที่เซต Emblem กายภาพครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างตัวนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างตัวนี้เขาจะบอกว่าเมื่อเราอัพเต็มเลเวลหกสิบเนี่ย เราจะได้อะไรจากเซต Emblem ตัวนี้ครับซึ่งสถานะตอนนี้เราคือบวกโจมตีกายภาพสิบสามนะครับถ้าเกิดเราอัพเต็มเลเวลหกสิบเนี่ยมันจะบวกอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด นะ ก็คือพูดง่ายๆ สถานะตันของเซต Emblem เนี้ยมันจะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองข้างหลังครับเห็นไหม ที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองข้างหลังเนี่ยคือสถานะของเซต Emblem ที่อัพจนเต็มแล้ว แล้วซึ่งคิดว่าน่าจะตันที่เลเวลหกสิบนะครับน่าจะตันที่เลเวลหกสิบ มันก็จะบอกว่าถ้าเราอัพอันนี้คือเขาจะบอกว่าเลเวลต่อไปถ้าเราอัพมันจะเพิ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่มโจมตี ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ซึ่ง แต่ละเลเวลมันก็จะเพิ่มน้อยเพิ่มมากแล้วแต่เราซึ่งเราจะใช้เลือกใช้แบบไหนจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเราอ่ะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวกดให้ดูครับอันเนี้ยตอนนี้บวกโจมตีกายภาพ สิบสามจุดสองห้า นะครับบวกเกราะ สี่จุดสองเก้า แล้วก็โอกาส critical หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับแล้วก็เลือด สอง อ่าบวกเลือด สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ speed โจมตี หนึ่งจุดหกสาม ซึ่งเซต Emblem กายภาพหลักๆเลยที่เราเห็นนะคือเน้นที่โจมตีกับเลือดนะครับ ดูสังเกตดูได้เลยครับ โจมตีอยู่ที่ ยี่สิบ ถ้าตันเลือดอยู่ที่เลือดถ้าตันอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบเก้า นะครับซึ่งเยอะมาก แล้วก็บวกเกราะแค่ห้า ก็หลักๆเลยอย่างที่เห็นนะครับเซตอ่าเซต Emblem กายภาพเนี่ยจะเน้นที่เลือดกับโจมตีนะครับ มาดูที่เซต emblem เวทนะครับเซต emblem เวทก็ธรรมดาครับมันก็ต้องเน้นไปที่โจมตีเวท อ่าพลังเวทตันสุดอยู่ที่แค่สิบสามเองครับแล้วก็อยู่ที่ต้านเวทเห็นป่ะต้านเวทก็เหมือนเกราะของเซต emblem กายภาพนะครับ แต่ว่าเซต emblem เวทเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษที่ที่น่าสนใจก็คือลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเราอัพตันแต่ตอนนี้มันอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะแล้วก็ เอช พี นะครับ เลือดนะครับอยู่ที่สองร้อยอ่าสองร้อยสามสิบสี่นะครับถ้าตันตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสิบแปดเพราะของพี่เลเวลสามสิบสามนะครับอย่างกายภาพพี่เลเวลสี่สิบสอง แล้วก็ re damage magic ซึ่งอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับรีอ่า re damage magic เนี่ยพี่ลองทดสอบหลายรอบแล้วครับว่ามันเพิ่มพลังโจมตีเวทเวลาเราโจมตีศัตรูหรือเปล่าก็ไม่เพิ่มนะครับ แล้วมันกันโจมตีเวทเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ลองคือก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ re damage magic เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจากการทดสอบนะครับพอออกของ re damage magic กับไม่ออกของเนี่ยก็ตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเท่าเดิมครับทำไมถึงอ่าทำไมถึงรู้เพราะว่าก็พี่ก็ on สองตัวครับเล่นตีกันเองคือ on ในคอมเครื่องหนึ่งแล้วก็เอาตัวหลักเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปลองดูครับว่าออกรองเท้า re damage อ่ะมันจะทำให้ skill แรงขึ้นหรือเปล่ามันก็ไม่แรงขึ้นครับก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าตกลงเนี่ยไอ re damage เนี่ยมันบวกอะไรครับ ถ้ามีใครรู้ก็เดี๋ยวใต้คลิปเลยครับเพราะว่าพี่ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าพี่ลองทดลองแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็พยายามจะหาทดลองให้นะครับ ก็ถ้าเป็นสายเวทก็หลักๆก็เหมือนกันครับก็บวกพลังโจมตีเวทหลักๆครับแล้วก็บวกเลือดแล้วครับก็ปัจจัยสำคัญก็คือมีเพิ่ม cooldown ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับอ่าเซต emblem เวทนะครับ เราก็เลือกตามความเหมาะสมของเราครับนี่เซต emblem tank นะครับเซต emblem tank ก็เหมาะกับสายแท้งทุกตัวครับอย่างไมโนทอร์ไทเกียวโลลิต้าก็ได้ครับหรือตัวไหนที่เราเอาไปเล่นเป็นแท้งครับแต่คงไม่เหมาะกับไลลาแท้งอย่างที่พี่โดนให้เล่นอะไรประมาณนั้นมันก็คงไม่ใช่นะครับซึ่งเซต emblem tank เนี่ยคุณสมบัติหลักๆเลยคือบวกเกราะครับเห็นป่ะเขาเขียนบวกเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกต้านเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วบวกเลือดตั้งสามร้อยนะครับถ้าเลเวลตันแต่ตอนนี้เพิ่งแค่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเพราะว่า เลเวลแค่ยี่สิบเก้าเองครับแต่ถ้าตันเลเวลอ่าเลเวลหกสิบเนี่ยก็จะบวกเลือดตั้งสามร้อยซึ่งเยอะมากก็แถมมี cooldown อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสายแท้งหลายตัวเนี่ยต้องการการลด cooldown ครับ อ่าอย่างโลลิต้านะครับจะได้ปาค้อนบ่อยๆจะได้ ulti บ่อยๆจะได้กางโล่บ่อยๆเพราะว่าสายแท้งเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วสายแท้งอย่างที่รู้ๆกันครับ ก็ต้องการใช้ skill ครับอย่างไมโนทอร์เนี่ยไม่มี mana เน้น skill ได้บ่อยก็กด skill เพิ่มเลือดกด skill หวดกด skill อะไรได้บ่อยๆครับ นั่นก็คือคุณสมบัติของเซต emblem tank ครับจะถามว่าแท้งใช้กายภาพได้ไหมก็ได้ครับแต่มันก็ไม่ไม่สุดในทางใดทางหนึ่งครับซึ่งเซต emblem กายภาพมันก็บวกไปที่โจมตีกับอย่างอื่นมากกว่าใช่ไหม เนี่ยความแตกต่างของเซต emblem อ่าตัวนี้กับตัวนี้นะครับซึ่งเซต emblem ของกายภาพเนี่ยไม่มีลด cooldown ไง ก็มาอยู่ที่เซต emblem jungle นะครับที่หลายๆคนรู้ว่าช่วงนี้พี่อัพ jungle นะครับเพราะว่าพี่ต้องการ speed สี่เปอร์เซ็นต์ครับของเซต emblem jungle ครับเซต emblem jungle จะเน้นที่ speed การโจมตีนะครับสูงสุดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นะครับแล้วก็โจมตีกายภาพก็พอกับเซต emblem กายภาพนะครับ ซึ่งเซต emblem ตัวนี้มีบวกเกราะตั้งแปดนะครับแล้วก็ speed เคลื่อนไหว สี่เปอร์เซ็นต์ บวกเลือดน้อยครับบวกเลือดแค่ร้อยเดียวเองมาสูงสุดของการบวกเลือดนี่เขาไม่เน้นเลือดนะเขาเน้น speed โจมตีเน้นเกราะนะครับแล้วก็ เอาจริงๆหลักๆเลยคือ speed โจมตีแล้วก็วิ่งเร็วนะครับแล้วก็โจมตีกายภาพเนี่ยเป็นรองเซต emblem กายภาพนิดเดียวเองครับซึ่งอันเนี้ยก็เหมาะกับ สายฟาร์มนะครับซึ่งพี่เล่นยุนเจ้าจริงๆแล้วพี่ต้องการความไวในการวิ่งมากกว่าครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลนะครับเพราะว่า speed เริ่มต้นเราจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยครับ สองเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณสี่อ่าสี่ครับ ซึ่ง อ่าถ้าอัพเต็มเนี่ยเราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเพิ่มวิ่งให้เราประมาณสิบครับซึ่งมันก็เยอะนิดนึงอ่ะมันไม่เยอะมากหรอกแต่มันก็นิดนึงอ่ะเพราะว่าโจมตีกายภาพก็ได้เท่ากันแต่ว่าเลือดเราก็จะน้อยลงครับถ้าเทียบกับเซต emblem โจมตีกายภาพอันนี้ก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่ชอบครับ มาต่อที่เซต emblem อ่านักฆ่ากายภาพนะครับ เรากดเข้ามาดูเลย เซต emblem อ่าเซต emblem นักฆ่ากายภาพเขาเขียนบอกว่ารี damage เลยครับเนี่ยรี damage กายภาพนะครับสูงสุดสิบสองแล้วก็โจมตีกายภาพสิบสองเห็นป่ะน้อยกว่าข้างบนอีกสูงสุดนะครับแต่ตัวนี้เน้น critical บวกอีก สองจุดห้า ซึ่ง สองจุดห้า พี่สำหรับพี่พี่ว่ามันน้อยมากครับเพราะว่าจริงๆเราออกของเนี่ยแม่งก็บวกยี่สิบแล้วใช่ป่ะออกเข็มทองก็บวกยี่สิบออกอ่าดาบทองก็ออกบวกยี่สิบแล้ว แล้วก็ speed การเคลื่อนไหวบวกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับตันเนี่ยนี่ speed การเคลื่อนไหวตันแล้วเห็นป่ะเซต emblem กายภาพนี่มาถึงตันเลยแต่ว่าเซต emblem อ่านักฆ่ากายภาพเนี่ยมีลด cooldown อีกห้าเปอร์ครับซึ่งหลักๆเลยเขาเน้น damage เป็นหลักครับเน้น damage เป็นหลักแล้วก็มี cooldown ช่วยนะครับ มี cooldown ช่วยดูบวกเลือดเด เห็นป่ะบวกเลือดแค่สิบเก้าอ่ะสูงสุดอะของเซต emblem กายภาพคือไม่บวกก็ได้นะ สิบเก้านี่แทบจะไม่มีผลเลยครับมาต่อที่เซตนักฆ่าเวทนะครับเซตนักฆ่าเวทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีรี damage ครับสูงสุดอยู่ที่สิบสี่นะครับแล้วก็มีพลังเวทอยู่ที่เก้านะครับลด cooldown ห้าเปอร์ เอช พี สามสิบเห็นป่ะสังเกตได้เลยครับเซตนักฆ่าเวทหรือเซตอ่านักฆ่ากายภาพเนี่ยจะเน้นไปที่โจมตีล้วนๆเลยครับเลือดกูไม่สนทิ้งมันไว้แล้วก็เน้น cooldown ครับก็คือเน้นโจมตีด้วย skill แล้วก็ความแรงของของการโจมตีล้วนๆเลยครับ ก็เราก็มาต่อเซต emblem นักสู้นะครับเซต emblem นักสู้นะครับก็บวกโจมตีกายภาพเป็นหลักครับถ้าเทียบกับ jungle ก็พอกันครับประมาณอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด ครับแต่ว่ามีเกราะอยู่ที่ สี่ อ่า สี่จุดหกสี่ นะครับถ้าอัพเต็มนะ ก็ ยังน้อยกว่าเซต emblem jungle ที่พี่ใช้นะครับแล้วก็มี speed เคลื่อนไหวแค่สองซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ speed เคลื่อนไหวอยู่แค่สองเองแต่ว่ามีเลือดอยู่สองร้อยสูงสุดคือเลือดสองร้อยนะครับแล้วก็ speed โจมตี สามจุดหกสอง ซึ่ง มถ้ามุมมองใน มุมมองพี่เหรอมันมันไม่รู้ดิเซต emblem นักสู้สำหรับพี่นะพี่ว่าในในในความคิดพี่พี่ พี่ให้ลองจากเซต emblem jungle หรือเซต emblem กายภาพเลยผมว่าเนี่ย cooldown ก็ไม่มีอ่าโจมตีก็น้อยอ่าโจมตีก็พอๆกันแต่ว่าเกาะก็น้อยกว่าแต่มีเกาะเวท speed การเคลื่อนไหวก็น้อยกว่ามีเลือดเยอะกว่าขึ้นมาแค่นั้นเอง แต่ถ้าเทียบกับกายภาพผมว่าอันเนี้ยนะกายภาพดูดีกว่าเซต emblem นักสู้นะครับมาที่อันสุดท้ายเลยครับ roamer ครับ roamer คือเซต emblem ที่ช่วยในการวิ่งเยอะครับเน้นในการวิ่งครับเนี่ยบวกเลือดแค่สูงสุดแปดสิบสองนะลด cooldown ห้าเปอร์นะครับการฟื้นคืน อ่าการฟื้นคืนก็คือเลือดเพิ่มครับมันจะเลือดเพิ่มทุกอ่าทุกวินาทีหรือไม่น่าจะทุกวินาทีครับก็ regen เลือดนั่นแหละ อยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าสาม นะครับถ้าอัพเต็มคือพูดง่ายถ้าอัพ roamer มาช่วงแรกนี่เหมือนเหมือนออกสร้อยแดงเส้นหนึ่งอ่ะอ่าสร้อยแดงที่อันละร้อยสี่สิบครับที่เป็นสร้อย regen เลือดเส้นหนึ่งแล้วก็ speed การเคลื่อนไหวเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หกจุดห้า ซึ่ง หกจุดห้า เนี่ยมีเยอะมีผลเยอะมากนะครับเพราะว่ายุนเจ้าอย่างยุนเจ้าเนี่ย speed เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับถ้าจำไม่ผิด speed ยุนเจ้าน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบได้มั้ง เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมครับอันนี้ไม่แน่ใจครับ ก็ speed การเคลื่อนไหวของยุนเจ้าเนี่ยสูงครับพอได้ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยเนี่ยก็ได้ speed เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสองเนี่ยสิบสองเนี่ย ถือว่าเยอะมากครับแค่สองร้อยแต่ว่ามันเกินสองร้อยอยู่แล้วใช่ไหมช่วงต้นเกมยิ่งเราไปเล่นไออ่า สายฟ้าที่พี่เล่นน่ะที่พี่ชอบเอาไปเกียร์น่ะมันจะยิ่งบวกความเร็วขึ้นไปเยอะมากเลยครับอาจจะไปสูงสุดอยู่ที่ สามสี่ร้อย เลยก็ได้ อาจจะขึ้นไปถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยเลยก็ได้นะครับสำหรับเซต emblem roamer นะครับ ก็ roamer ก็คุณสมบัติของ roamer คือเลือดนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบสองนะครับลด cooldown อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการฟื้นคืนอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าสาม นะครับ speed การเคลื่อนไหว หกจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ โอกาส critical ศูนย์จุดห้าสี่ อันนี้มองข้ามไปเลยครับที่สำคัญมีการเจาะเกราะไฮบริด เจ็ดจุดสาม ครับซึ่งมีน้องบอกมาว่าการเจาะเกราะไฮบริดคือสามารถเจาะเกราะได้ทั้งสอง เขาเรียกอะไรทั้งสองทั้งสองแบบก็คือเจาะเกราะกายภาพก็ได้เจาะเกราะเวทก็ได้อันนี้พี่ก็ไม่ยืนยันครับเพราะว่า มันไม่รู้จะทดสอบยังไงครับมันมันไม่รู้จะทดสอบเดี๋ยวหาวิธีทดสอบให้แล้วกันเดี๋ยวหาวิธีทดสอบให้แต่อันนี้คือน้องบอกมาว่าเจาะเกราะไฮบริดเนี่ยคือการเจาะเกราะแบบ อ่าได้ทั้งเวททั้งเจาะเกราะทั้งเวทเจาะเกราะทั้งโจมตีกายธรรมดาก็ได้ครับ ก็ คงมาแนะนำเรื่องอ่าเซต emblem กันแค่นี้นะครับก็ใครมีอะไรก็เดี๋ยวใต้คลิปเลยครับคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ครับพี่จะได้รู้ด้วยครับว่าเฮ้ยอันไหนที่คุณคิดว่าเป็นยังไงยังไงใช้แบบไหนจะดีกับตัวไหนซึ่งพี่ไม่สามารถการันตีได้ครับว่าเอาตัวไหนไปใช้กับไหนเพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่นครับพี่ก็แค่มาแนะนำให้ดูว่า อ่าเซต emblem แต่ละอย่างเนี่ยอัพเต็มแล้วมันจะได้คุณสมบัติอย่างใดครับอย่างไหนแล้วเราชอบอย่างไหนเราก็เลือกอย่างนั้นครับคือเราเล่นเขาจะต้องบอกว่าเราเราเล่นตัวไหนบ่อยเราก็เน้นอัพที่จะเราจะไปใช้กับตัวนั้นๆที่เราเล่นครับอย่างบางคนเนี่ยไออย่างที่ที่พี่บอกบ่อยๆคือพวกที่เขาเล่นแข่งเอาดาวอ่ะพวกที่เขาพยายามอัพดาวให้ได้ตำนานดาวเยอะๆเนี่ยซึ่งพวกเนี้ยสังเกตได้เลยครับเขาจะเล่นฮีโร่อยู่ไม่กี่ตัวครับคืออาจจะมีตัวหรือสองตัวเขาจะเล่นกันยาวๆเลยซึ่งพี่ทำแบบเขาไม่ได้เพราะว่า พี่เป็นคน cast เกมพี่ก็ต้องเล่นทุกตัวครับพยายามหัดเล่นทุกตัวบางบางตัวเนี่ยพี่ซ้อมวันครึ่งวันพี่ก็มาอัดคลิปครับคลิป อ่าแล้วพอไปเล่นจริงๆหลายๆคนอาจจะเจอว่าเออทำไมทำไมเล่นห่วยจังบอกเลยเลยครับว่าพี่ก็ไม่ได้ชนะตลอดแล้วก็ไม่ได้แพ้ตลอดครับไม่งั้นก็ขึ้นมาตำนานไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็เล่นคนเดียวครับก็เวลาลงแรงลงอะไรส่วนมากพี่ก็ ไปคนเดียวชิวๆกลางคืนกลางคืนแล้วสังเกตได้เลยครับว่าเวลาใครพิมพ์อะไรมาไม่ค่อยตอบเพราะว่าบางทีเอ่อถ้าอารมณ์ตีสองตีสามแบบบางทีดูหนังด้วย <laughs> คือเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยอยากพิมพ์อะไรในเกมครับไม่รู้เป็นอะไรครับแต่แต่ว่าถ้าจริงๆก็อยากทักครับบางทีหรือว่าถ้าอัดคลิปอยู่ก็อย่างที่บอกครับก็จะบอกว่าอ่าอ่าทักทายครับขอบคุณที่ทักทายแล้วก็ไปเจอกันในคลิปแล้วกันอะไรแบบนี้ซึ่ง ก็นะ คือบางทีอยากให้มันเป็นคลิปที่สวยแค่นั้นเองครับเพราะว่าไม่งั้นพี่ก็ต้องไปนั่งตัดต่อซึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ พี่ดิฟสดครับเนี่ยการพูดตรงนี้คือดิฟสดครับถ้าอัดผิดพี่ต้องอัดใหม่ตั้งแต่แรกครับ อ่าถ้าอัดไม่ดีพี่ก็ต้องอัดใหม่ตั้งแต่แรก ก็โอเคครับบ่นมายาวเกินไปแล้วก็โอเคครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ